สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หญิงมาตัดหญ้าหน้าบ้านนะคะหญ้ายาวแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ผู้หญิงเราทำได้ เครื่องตัดหญ้านี่นะคะแม่หญิงซื้อมาตั้งแต่ตอน ซื้อบ้านแรก ๆ แล้วนะคะ ก็ได้ใช้ประโยชน์ดีมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เก็บหญ้าเวลาเราตัดนะคะ เราไม่ต้องมากวาดอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ ไม่ได้มารีวิวเครื่องตัดหญ้านะคะ จะมาตัดหญ้าให้เพื่อนๆดูเนาะ นี่นะคะเขาก็จะเป็น safety หน่อยนะ จะมีเหมือนมีล็อกนะคะ นี่ต้องออกแรงนิดนึง นี่ค่ะ นี่ก็จะพาดไว้อย่างนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวไปตัดหญ้ากัน เราต้องเอาสายยางนี้ออกก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องจะปั่นแตกเนาะ อ๋อ เอานี้ ให้เพื่อนๆดูก่อน เห็นไหมเห็นไหม นี่นะคะ จะเป็น safety นะคะ 2 ชั้นค่ะ ต้องกดปุ่มนี้ก่อน แล้วก็ค่อยอย่างนี้นะคะ ถึงจะติด เพราะว่าถ้าเรากดแค่นี้จะไม่ติดนะคะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่หญิงทำงานแล้วค่ะ ร้อนวันนี้ต้องรีบทำ ก็จะมีบางส่วนที่รถเราเข้าไม่ถึงนะคะ อย่างขอบๆเนี่ย เดี๋ยวแม่หญิงก็จะใช้กรรไกรมาตัดเล็มๆนะคะ ยังไงก็ถือว่า ช่วยให้งานได้เร็วขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะหญ้าเขาก็จะมาอยู่ในนี้เนาะ นี่ค่ะ ปึ๊บ ไป เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่หญิงเอาไปทำอะไรต่อ นี่ค่ะ เอามาใส่ไว้นะคะ แล้วพอแห้งนะคะแม่หญิงก็ไปเป็นพวก หมักปุ๋ยต่อนะคะ ในส่วนที่รถเข้าไม่ถึงนะคะ แม่หญิงก็ต้องใช้กรรไกรช่วยเล็มเนาะ เพราะว่าถ้าเขายาวมากอะค่ะ เดี๋ยวหญ้าจะตาย แล้วก็ เล็มให้เขาสั้นๆนะคะ เขาจะได้หนาๆเขียวๆเนาะ นี่ นะคะ หญิงก็ตัดตามขอบ ปูนที่ทำนี้เลยนะคะ อย่างพวกนี้แม่หญิงต้องการให้เขาลามๆไปก็จะไม่เก็บขึ้นมา เพราะกิ่งพวกนี้เขาเกิดได้นะคะเนี่ย ก็คือถ้าไม่มีรถตัดนี่ก็งานยากเลยล่ะค่ะเนี่ย โอเค ตามขอบนี่นะคะ ที่เขาเข้าไม่ถึงอะค่ะ แล้วก็เล็มๆหน่อย โอเคไปพี่ แดดออกแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้อนเป็นร้อนนะคะ เนี่ยค่ะกรรไกรเล็มๆเล็มๆเนาะ นี่แม่หญิงก็ปักคืนที่เดิม ระบบสปริงเกิลนี่พ่อนาทำให้นะคะ อย่างตรงเนี้ยรถเข้าไม่ถึงแน่ๆเราก็ใช้กรรไกรช่วย เป็นที่เดิมที่กะเพราเคยขึ้นนะคะ แม่หญิงรื้อแปลงออกไป ก็ยังมีเม็ดขึ้นมาอีก เรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยได้เรื่องเหมือนกันนะคะ เนี่ยได้เหงื่อแม่หญิงก็ประมาณนี้ละค่ะสวนหน้าบ้านแม่หญิงจะเป็นคนตัดเองนะคะเพราะจะรู้ว่าตรงไหนควรเว้นไม่เว้นเนาะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเนาะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ยังไงแม่หญิงฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ